อ่าอ่าอ่า
อะไรช่วยกันซื้อแม่ค้า
อ่าอ่าอ่านั่งเลย
ลงนั่งนั่ง
ขอ
เอาเป็น
ไอ้แก นั่งลง
โอ้ยจ้าจ้าจ้านั่นดอกอะไร
โอ้โห
ทัด นั่นดอกอะไร
มีการขู่ด้วย
กันดอกอะไรทัดไว้ยังไงรู้ นั่นดอกอะไร
นั่งลง
โอ้โหกูแม่ค้าเรียกไอ้แก่ต้องรีบนั่งเลย นั่นนั่นดอกอะไร
เอาเอา
ทัดไว้ยังไงรู้
เอาอันไหน
อ่ะจีบจีบแม่ค้า
เอา
จีบแม่ค้า
จะเอาแบบชอบแบบนั้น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 แบบไหน
เอาแม่ค้า
อ่าแม่ค้าเนี่ยให้เนี่ย
อุตส่าห์ซื้อมาจากปักกิ่งนะ
เอ้
เออ
ย
ซื้อมาฝาก
นี่ซื้อมาจาก
อย่าขโมย
จะมาจีบแม่ค้าเนี่ยมีแฟนยังจ้า
เออ
มีแล้ว
ผู้ตาย
โอ้โห
หลายตัวด้วย
โอ้โห มีหางเปล่า
มี
หางยาวขนาดไหน
ขนาดนี้
เอาไหนซื้อหนึ่งหางห้าบาท ซื้อหางจะไปต้มเค็มกิน
เอาแบบไหน
เอาแบบว่าแบบว่าแบบว่าโลกเบี้ยวมีไหม
เอา
เอาแบบไหน
เอาแบบ
เอาแบบที่มีผีเสื้อเกาะอยู่ด้วยดอกไม้อ่ะ
มันไม่มี เอาแบบไหน
โถ่อีแก่มาเรียกไอ้แก่ได้
เอาแบบไหน
เอาแบบเป็นกระถางอ่ะจัดเป็นกระถางมีไหมเอาสวย
เออกระถาง เป็นช่อเป็นช่อกันอะ
ๆแม่ค้าจัดเป็นกระถางที่จ้านี่กระถางจ้าต้องให้สอน เอาแบบสวยเหมือนเจ้าแม่ค้าเลยอ่ะเอาแบบสวยที่สุดเลยนะฟันหล่อไม่เอานะจ๊ะ
เออ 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 <laughs>
เดี๋ยวเอาให้แบบหนอนแบบเพื่อเคอะเลยนะ
ใช่มีมีแบบขี้ตาติดที่ดอกด้วยอ่ะ
อ่า
โอ้โหสวยจริงๆเลย
อ่า
สวยที่สุดเลยตั้งแต่เจอมาไม่เคยสวยอย่างนี้เลย
อ่า อะไรสวย
<laughs> อะไรสวยอ๋อผีเสื้อ โอ้ยอีแก่เลย แต่เนี่ยไอ้แก่นี่ขาสั่นเลย ลูกลูกค้าขาสั่นเลย